ในที่สุดเขมรก็ทำได้ ชุดแต่งงานเขมรได้แล้วหนอ คนในชาติเขมรตั้งตารอ แค่ยูเนสโกเคาะป๊อกป๊อกก็ได้เลย ส่วนชุดไทยก็รอเคาะเหมือนกัน ไทยกับเขมรขึ้นพร้อมกันมันแน่หนอ ปี สองพันยี่สิบหก ตั้งตารอ ชุดสบายหนอ ตบกันยับ เธอคอยดู ไทยก็อ้างว่าชุดนี้คือชุดไทย เขมรจันไรก็อ้างว่าชุดกูหนอ ชุดเขมรแต่สั่งจากไทย แล้วก็นั่งรอ พอได้ของหนอ ก็อ้างว่าเขมรผลิตเอง คนเขมรบอกชุดแต่งงานเขมรมีมานาน ตั้งแต่สมัยเขมรโบราณครั้งก่อนนู่น คนไทยเห็นก็บอกว่านี่คือชุดไทย ไอ้กองมูล ครั้งก่อนนู่น คุณมึงเป็นทาสเสียม ไม่จำเลย เออ กรอะไรของมันวะ กรสี่สถุนไงเพ่ อ๋อ คนเขมรกลับมาเฮลาโลอีกครั้งหนึ่ง ณ ตอนนี้เพจยูเนสโกก็ยืนยันแล้วว่าที่ประเทศกัมพูชานั้นได้ขึ้นทะเบียน ชุดแต่งงานเขมรนั้น พวกเขาก็ใกล้จะได้แล้วนะ แล้วน่าจะได้พร้อมกับประเทศไทยที่ประเทศไทยนั้นได้ขึ้นทะเบียนชุดไทยนั่นเอง แล้วชุดหนึ่งในชุดแต่งงานเขมรนั้นที่มีปัญหากับคนไทยมากก็คือ ในนั้นมันมีชุดไทยด้วยนะ แต่คนเขมรก็อ้างว่านี่มันคือชุดแต่งงานเขมรของเรา หรือว่า Khmer Wedding Dress อะไรของเขาน่ะนะ ของเรามีมาตั้งแต่สมัยนู่นน่ะ สมัยอุด้งอ่ะ เรามีชุดอะไรแบบนี้มานานแล้ว นานฝ่าประเทศไทยอีก คนเขมรบางคนบอกถึงว่าตอนที่ประเทศเขมรของเรานั้นมีชุดสวยๆสบายแบบนี้ ในตอนนั้นยังไม่มีประเทศไทยด้วยซ้ำนะ ทั้งที่เราคนไทยก็รู้กันว่าประเทศเขมรนั้นเพิ่งจะตั้งประเทศมาได้แค่เจ็ดสิบเอ็ดปีเองละมั้ง แต่พวกเขานั้นมีศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายมากมายเสียเหลือเกิน พอตอนหลังประเทศเขมรรู้จักอินเทอร์เน็ต รู้จัก เฟซบุ๊ก YouTube รู้จัก Shopee รู้จัก Lazada และก็รู้จักประเทศไทย พวกเขานั้นก็มีศิลปะวัฒนธรรมอย่างมากมายในทันที ทั้งที่พวกเขานั้นก็เป็นชนเผ่าอุกะอุกะขแมมาตั้งเนิ่นนานนะนะ คนเขมรบางคนก็อ้างว่าเดิมทีประเทศไทยนั้นก็เคยเป็นของเขมรอยู่แล้ว ฮะ มึงอ้างง่ายๆอย่างนี้เลยล่ะ มันก็เลยทำให้ศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายในประเทศไทยนั้น มันก็ต้องกลับคืนสู่เจ้าของเดิม ผู้ที่โดนขโมยศิลปะวัฒนธรรมไปจากประเทศเขมร นั่นก็คือประเทศไทย คนเขมรปัจจุบันก็แค่เอาศิลปะวัฒนธรรมของเรากลับคืนมาจากประเทศไทยแค่นั้นเองนะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นของเรามาก่อน บ้าบอจริงเชียว เฮ้ยมันสมองคนประเทศชาตินี้เขาทำด้วยอะไรวะเนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้ตอนวิ่งระเบิดในสงครามตูก็ไม่เห็นพวกเองจะใส่ชุดอะไรแบบนี้วิ่งหนีระเบิดกันนะ พอมาช่วงหลังฝรั่งเศสบริจาคประเทศให้ชุดคุณมึงก็ไม่มีอะไรแบบนี้นะ พวกคุณมึงยังใส่ชุดซ้ำปอดซ้ำตับอะไรก็ไม่รู้รำมัวรำซัวรำมัวซัวอยู่เลย พอมาถึงปัจจุบันนี้อ้างสิทธิวัฒนธรรมโน้นนี่นั่นที่เป็นของประเทศไทยว่าเป็นของตัวเองหมดทางที่ตัวเองนั้นมีแค่หะหมอยและก็รอยยิ้ม เห็นไหมว่าซะขนาดนี้มันยังยิ้มไส้อยู่เลย พอมาตอนนี้ยูเนสโกได้ออกบัตรบ้ารับรองชุดแต่งงานเขมรอีกคราวนี้ระมึงโลกของชุดไทยไม่สงบสุขแน่มึงมันยังไงเพ่เพราะคนเขมรเขาเอาตรายูเนสโกที่รับรองชุดแต่งงานเขมรเอาไปติดมัวซัวโตเล่งกับสิ่งอื่นๆด้วยไงยังไงเพ่อย่างแรกเลยที่คนเขมรจะทำก็คือ อ้างสิทธิ์ของคำว่าสบายก้อนเลยโดยการที่เอาผู้หญิงเขมรใส่ชุดสบายเราก็เอาตายูเนสโกกับธงชาติเขมรแปะเข้าไป เพียงแค่นี้สบายก็เป็นของเขมรแล้วสุดยอด มันได้เหรอเพ่ทั้งที่ยูเนสโกนี่เขารับรองแค่ชุดแต่งงานเขมรไม่ใช่เหรอเพ่เขาไม่ได้รับรองศิลปะการแต่งกายนี่อ้าวถ้าเองพูดแบบนี้แสดงว่าเองยังไม่รู้จักพวกคนเขมรสินะ เองไม่รู้เหรอว่าพวกเนี้ยเขามั่วซั่วตัวเล่งไปเลย ขนาดเมื่อก่อนหน้านี้ทางยูเนสโกเข้ารับรองโค่นวัดที่เป็นโค่นวัดจริงๆของประเทศเขมรไม่ใช่โค่นวังแบบประเทศไทยแต่ตอนนี้มึงรู้ไหมว่าประเทศเขมรเอาตรายูเนสโกที่รับรองโค่นวัดเอาไปแปะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการแสดงของเขมรไปหมดละตัวอย่างเช่นพี่หน้าข้าวตัวเนี้ยก็โดน แล้วก็บอกว่ายูเนสโกเข้ารับรองบัลเล่หลวงแคมโบเดีย มันได้เหรอเพ่อ้าวได้ดิเพราะเขานั้นใช้วัฒนธรรมมัวซัวตัวเล่งเขมรโบราณไงสุดยอด แล้วต่อไปชุดเขมรที่เคมประเทศไทยก็เหมือนกันยังไงเพ่นี่เลย เล่าชุดต่างๆนานาที่เราคนเขมรได้เคมประเทศไทยไปคนเขมรก็จะทำแบบนี้ ติดตายูเนสโกแล้วก็ติดตาธงชาติเขมรเข้าไปแล้วก็บอกว่าชุดทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ก็คือชุดเขมรโบราณแล้วเขาก็อ้างว่าทางยูเนสโกเข้ายอมรับเราแล้วว่าเราคือต้นแบบวัฒนธรรม original ของชุดพวกนี้จริงๆทางยูเนสโกนี่เขายอมรับแค่ชุดแต่งงานเขมรไม่ใช่เหรอเว้ยคนบันด้านยังไงมันก็ด้านเชื่อกูดิ ถนนคอนกรีตยังเรียกคนเขมรว่าพี่มึงคิดดูเอาบ้าเบอ แล้วปัญหาที่เขาจะอ้างต่อมาก็คือนี่เลย เออพี่เหมียวนี่มันชุดบวชนาคของประเทศไทยไม่ใช่เหรอนี่ใช่แล้วชุดนี้ก็คือชุดบวชนาคของประเทศไทยที่ประเทศไทยนั้นมีมาเนิ่นนานแล้วเราพวกคนเขมรเขาจะทำยังไงล่ะพี่ต่อไปนี้ถ้าคนเขมรเห็นคนไทยใส่ชุดบวชนาคเข้าโบสถ์พวกเขานั้นก็จะอ้างว่า ชุดบวชนาคของประเทศไทยนั้นได้เลียนแบบชุดคลุมแต่งงานของเจ้าบ่าวเขมรของเรา มันได้เหรอพี่ต่อมาถ้าเราคนไทยไปเที่ยงเขาว่าชุดบวชนาคมันมีตั้งนมนานและในประเทศไทยพวกคุณมึงเขมรนั่นแหละที่สั่งชุดจากประเทศไทยเอาไปใส่โมโซตัวเล่งถ้าเราไปเที่ยงกับเขาแบบนี้เขาก็จะตอบว่า นี่ไงหลักฐานที่ยืนยันว่าทางยูเนสโกรับรองชุดของเขมรเราแล้วเขาบอกว่าพวกเราคือ original ฉะนั้นชุดบวชนาคในประเทศไทยก็ถือว่าก๊อปชุดเจ้าบ่าวเขมรของประเทศเรา มันได้เหรอเพ่มันได้ดิมันต้องออกมาอีรอบนี้แน่นอน เพื่อเพื่อประเทศไทยต้องเอาชุดบวชนาคของประเทศไทยขึ้นมรดกโลกด้วยมั้งเนี่ยแม่เบอ แล้วต่อไปปัญหาในอนาคตก็คือถ้าพวกเขมรเมียงพระเห็นเราคนไทยใส่ชุดไทยที่เป็นปกติของบ้านเราอยู่แล้วเราพวกคนเขมรเห็นเขาก็จะบอกว่าพวกคนไทยก๊อปชุดของเราเราคือ original พวกโจรเสี่ยมขโมยชุดของเราไป แล้วต่อมาถ้าพวกเรานั้นไปต่อล้อต่อเที่ยงกับพวกเขาพวกคนเขมรก็จะเปิดไพ่ตายทันทีนั่นก็คือ ตรายูเนสโกวิเศษแทนแทนแทน แล้วพวกเขมรเมียงพระเขาก็จะอ้างว่านี่ไงคุณพ่อยูเนสโกรับรองชุดของเขมรเราแล้วว่าเรานั้นคือ original ถึงแม้ว่าจะนอนพ่องก็ตาม เขาก็จะอ้างอะไรแบบนี้จนฟ้าดินสลายแน่นอนบ้าเบอ แล้วต่อมาคนเขมรก็รู้ว่าชุดแต่งงานของเขาจะได้ขึ้นทะเบียนยูเนสโกแน่ๆพวกเขานั้นก็ได้ถ่ายทำความเป็นไปเป็นมาของชุดแต่งงานเขมรโบราณจากในคลิปที่เราเห็นเนี่ยคนไทยเห็นก็บอกว่านี่มันชุดไทยชัดๆก็มันชุดไทยจริงๆนี่ใช่แล้วมันคือชุดไทยแต่เขมรนั้นเขาพยายามสร้างภาพจำใหม่ให้กับชาวโลกได้เห็นว่าชุดแต่งงานเขมรนั้นมันพัฒนามาจากชุดของเราคนเขมรโบราณที่คนเขมรเราใส่มานานแสนนานแล้วนะก็คือตามคลิปนี้ทั้งที่ชุดอะไรแบบนี้เขาก็รู้กันว่ามันคือการแต่งกายของคนไทยในอดีตและมันก็ไม่แปลกอะไรที่เราคนเขมรโบราณจะใส่ชุดอะไรแบบนี้เพราะว่าประเทศเขมรเคยเป็นประเทศทาสของสยามนั่นเองและสิ่งนี้มันก็ทำให้คนเขมรนั้นรับไม่ได้และพยายามลบภาพจำอันนี้ออกไปจากดินแดนเขมรแล้วก็สร้างภาพจำใหม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่เป็นของเสียมแต่มันคือของประเทศเราต่างหากบ้าเบอ <laughs> แล้วเข้านั้นก็พยายามยัดวัฒนธรรมการแต่งกายอะไรแบบเนี้ยเข้ามาในการนำเสนอชุดแต่งงานเขมรด้วยเพื่อให้เป็นภาพจำต่อคนต่างชาติต่อไปภาพจำที่ว่าเขมรนั้นมีศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามเป็นประเทศที่ร่ำรวยวัฒนธรรมแต่เราคนไทยที่เห็นอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะคิดว่าอย่างแรกเลยนะชุดไทยกับหินนครวัดมันเข้ากันไม่ได้จริงๆมันคนละเรื่องคนละราวเลยแล้วต่างชาติที่เห็นอะไรแบบนี้เขาก็ไม่ได้โง่สักขนาดนั้นหรอกที่จะเชื่อเขมรไปซะทุกอย่างถ้าชุดไทยมันไม่เข้ากับหินนครวัดแล้วชุดไทยมันเข้ากับอะไรเพ่นี่เลย
ว้าว
ชุดไทยมันก็ต้องเข้ากับวัดไทยพระราชวังไทยแผ่นดินไทยสิวะ เป็นไงซ่องใช่แล้วนี่ลายผ้าสบายมันก็ต้องคู่กับลายโบสถ์ลายฝ้าผนังที่เป็นจิตรกรรมสวยงามของประเทศไทยสิวะแล้วก็ท่านใดที่ลงเข้ามาดูคลิปของเราในช่องนี้กรุณาสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe